ขอเรียนเชิญหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในโอกาสสมัยที่วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในปีนี้ ประชาชนชาวลำปาง จึงได้พร้อมใจกันมาแสดงความกตัญญูกตเวทิตา สิริพระชนพรรษา 47 พรรษา 6 เดือน 22 วัน ครั้นเมื่อขึ้นครองสิริราชสมบัติในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็ได้ทรงโปรดเกล้าให้กำหนดแนวทางที่จะพัฒนาระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการสมัครพระราชหฤทัยที่จะจำกัดพระราชอำนาจของพระองค์เอง ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกการเตรียมการปกครองระบอบรัฐสภาที่จะมีขึ้นในอนาคต ซึ่งปวงข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายบังคม ณ มงคลพิธีนี้ ในวันนี้ด้วยเทอญ
ครับขอบพระคุณหน่วยงานราชการและเอก